สัมมนาเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพวิทยากรพี่เลี้ยงกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรระดับพื้นที่ ระหว่างวันที่ 11-16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 ณ โรงแรมเวียงอิน อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย โดยมีนายเรืองพจน์ธารานาถ
เรามี เกษตรมีที่สามารถจะนำ
ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่
นะครับ
6 จังหวัดเชียงใหม่
ในที่ประชุมและมวลชนได้มา
เป็นประธานเปิดในการสัมมนาครั้งนี้
ถึงเรื่องวิทยากรกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรที่เรามีแต่จริงๆมันอยู่ในขั้นตอนของวิทยากรกระบวนการก่อนถูกไหมฮะโรงเรียนเกษตรกรอีกเรื่องหนึ่งวิทยากรกระบวนการที่จะไปเรื่องของงานอื่นๆก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่ที่มวลชนเราจะพูดนะครับที่เราจะนำก็ฝากพวกเราว่าศึกษาแล้วก็เก็บเกี่ยวให้ได้
บุคคลเป้าหมาย ได้แก่ เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานอารักขาพืชระดับจังหวัดและระดับอำเภอจาก 17 จังหวัดภาคเหนือ เจ้าหน้าที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 6 จังหวัดพิษณุโลก และที่ 8 จังหวัดลำพูน ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการพัฒนาเจ้าหน้าที่ให้เป็นที่ปรึกษาของเกษตรกร และเป็นวิทยากรพี่เลี้ยงด้วยกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร ในการจัดการศัตรูพืชโดยการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ให้เกษตรกรได้ร่วมกันคิด ร่วมกันแก้ไขปัญหา แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และสามารถตัดสินใจได้ด้วยตนเอง ในกระบวนการผลิตทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่มปลูกจนกระทั่งเก็บเกี่ยว และหลังการเก็บเกี่ยว ในระหว่างกิจกรรมก็มีการสันทนาการเพื่อเป็นการกระชับมิตร และเป็นการทำความรู้จักกับสมาชิกผู้เข้าร่วมอบรมกันมากยิ่งขึ้น
ตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานช้ากระตุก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 
ก่อนเริ่มกระบวนการเรียนรู้ ก็ได้มีการทดสอบก่อนเรียนเพื่อวัดพื้นฐานความรู้ และยังสามารถนำไปเปรียบเทียบผลการทดสอบหลังจากที่ได้เรียนรู้แล้ว
แต่ละข้อ ใครทำเสร็จก่อนให้ลอง ดูข้อตัวเองก่อนนะครับ ใครทำเสร็จแล้วนะครับ รอก่อนครับรอก่อนครับเสร็จแล้วรอก่อน โอ้โหง่ายมากครับเสร็จเร็วให้รอก่อนครับ 1ไป2นะครับ2ไป3 25ไป1
จากนั้นได้เข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ การบรรยายเรื่อง โรงเรียนเกษตรกร และบทบาทของวิทยากรกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร ปัจจัยสู่ความสำเร็จของการถ่ายทอดความรู้ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร โดยนายวีรยุทธ์ สมปาศักดิ์ หัวหน้ากลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดกำแพงเพชร โรงเรียนเกษตรกร คือกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม โดยยึดเกษตรกรเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ ซึ่งมีกระบวนการหลักคือการประชุมชี้แจงทำความเข้าใจกับเกษตรกร และ การวิเคราะห์ปัญหาออกแบบหลักสูตร ซึ่งมีกิจกรรมย่อยก็คือ การจัดทำปฏิทินเพาะปลูกพืช การจัดทำหลักสูตร การกำหนดแปลงเรียนรู้ การเรียนรู้ตามหลักสูตรที่ร่วมกันกำหนดขึ้น และการสรุปบทเรียน ปัจจัยที่จะทำให้โรงเรียนเกษตรกรประสบความสำเร็จ ก็ต้องเน้นการประชุมร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาที่แท้จริง มีทีมวิทยากรที่มีประสิทธิภาพ เน้นเกษตรกรเป็นศูนย์กลาง เน้นกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม เน้นเรียนรู้ทดสอบพิสูจน์ทราบจากแผนเรียนรู้ เน้นให้เกิดการประเมินผลและตัดสินใจร่วมของเกษตรกรเอง เกษตรกรต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและขยายผลสู่ชุมชนรอบข้าง หลังจากที่เรียนรู้เสร็จแล้วก็ได้สำรวจความเข้าใจของผู้เข้าฝึกอบรม โดยการใช้ภาพแทนการเขียนข้อความ ซึ่งจะช่วยให้จดจำข้อมูลและมองเห็นภาพรวมได้ดียิ่งขึ้น กิจกรรมดีๆสนุกๆยังมีอีกมากมาย วันพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมอะไรกันต่อ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ